ข้อความที่ถูกส่งออกมาในช่วงเวลาที่หลายคนไม่ทันตั้งตัว กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางไปทั่วทั้งประเทศ ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากที่พล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เผยแพร่ข้อความสำคัญที่มุ่งตรงถึงประชาชนคนไทยทุกคน ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นี้มีความหมายลึกซึ้งแค่ไหน และกำลังสะท้อนสัญญาณอะไรบางอย่างต่ออนาคตของประเทศหรือไม่ ความสงสัยเหล่านี้ได้กลายเป็นการถกเถียงใหญ่บนโลกออนไลน์ พร้อมทั้งเสียงวิพากษ์เสียงสนับสนุนและเสียงตั้งข้อสังเกตจากประชาชนหลากหลายกลุ่ม การปรากฏตัวของประยุทธ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำให้สังคมสะเทือน แต่ความแตกต่างคือจังหวะเวลาและน้ำเสียงของข้อความที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หลายคนสังเกตว่าถ้อยคำในครั้งนี้มีความอ่อนโยนมากขึ้น แต่ก็แฝงด้วยความหนักแน่นเหมือนกำลังสื่อสารบางอย่างเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ความเป็นห่วงประเทศและภาพอนาคตที่เขาอยากให้คนไทยทุกคนร่วมกันมองไปในทิศทางเดียวกัน ผู้คนจำนวนไม่น้อยพยายามถอดรหัสว่าความหมายแท้จริงคืออะไร เป็นเพียงข้อความทั่วไปหรือเป็นสัญญาณทางการเมืองรูปแบบใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นอีกครั้ง ประชาชนหลายกลุ่มต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่าข้อความนี้เหมือนเป็นการกลับมาสะท้อนบทบาทของผู้นำในอดีต แม้เวลาจะผ่านไปแล้วแต่ชื่อของประยุทธ์ก็ยังคงถูกพูดถึงเสมอในบริบททางการเมืองของไทย บางคนรู้สึกว่าเขาอาจต้องการสื่อให้เห็นถึงความห่วงใยสถานการณ์ปัจจุบัน บางคนกลับมองว่าเป็นการโยนหินถามทางการเมือง เพื่อดูปฏิกิริยาของสังคมก่อนตัดสินใจเดินหน้าบทบาทใหม่อีกครั้ง หากลองย้อนดูสไตล์การสื่อสารของประยุทธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขามักใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารเฉพาะเรื่องสำคัญจริงๆ ทำให้ครั้งนี้ยิ่งดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก ตลอดทั้งวันหลังข้อความถูกเผยแพร่ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยคำถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้หรือไม่ หลายคนคาดการณ์ว่าเขาอาจต้องการตอบสนองต่อความกดดันในสังคม ทั้งด้านเศรษฐกิจความขัดแย้งทางการเมือง หรือปัญหาต่างๆที่ยังคงสะสมมายาวนาน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนให้ความเห็นว่าการที่ผู้นำในอดีตออกมาพูดในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนทางสังคม เป็นสัญญาณที่ไม่สามารถมองข้ามได้ เพราะมันอาจสะท้อนความรู้สึกว่าทุกฝ่ายต้องร่วมกันแบกรับสถานการณ์ ไม่ใช่เพียงรัฐบาลชุดปัจจุบันเท่านั้น อีกมุมหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากคือโทนของข้อความที่ประยุทธ์ใช้ หลายคนบอกว่าเขาดูมีความอ่อนลงกว่าเดิม เหมือนกำลังพยายามเชื่อมโยงกับคนไทยในฐานะคนไทยด้วยกัน ไม่ใช่ในฐานะผู้นำที่อยู่บนเวทีการเมือง บางถ้อยคำถูกวิเคราะห์ว่าเป็นความรู้สึกจริงใจต่อชาติบ้านเมือง บางส่วนถูกตีความว่าคือความพยายามบอกประชาชนให้เตรียมรับมือสิ่งที่จะตามมาในอนาคต สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์และความหมายเชิงลึกของถ้อยคำ ดังนั้นแม้ข้อความจะสั้นแต่กลับก่อให้เกิดความสนใจระดับใหญ่ ในขณะที่ประชาชนกำลังถกเถียงนักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้มักจะเกิดขึ้นก่อนถึงจังหวะทางการเมืองครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนทิศทางของพรรคการเมือง การเคลื่อนไหวของกลุ่มอำนาจหรือสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับนโยบายระดับประเทศ แม้ประยุทธ์จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำรัฐบาลแล้ว แต่บทบาทและอิทธิพลของเขายังถูกพูดถึงในหลายส่วน โดยเฉพาะในหมู่ผู้สนับสนุนดั้งเดิมที่ยังคงมองว่าเขามีความเข้มแข็งและเด็ดขาดในการบริหารประเทศ สิ่งที่สังคมไทยกังวลไม่ใช่เพียงการกลับมาของประยุทธ์ หากแต่เป็นความไม่แน่นอนของสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน หลายคนหวังว่าข้อความครั้งนี้จะสื่อถึงความร่วมมือ มากว่าการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายความหวังให้บ้านเมืองสงบและเดินหน้าอย่างมั่นคงยังคงเป็นสิ่งที่คนไทยทุกกลุ่มอยากเห็น การที่ประยุทธ์ออกมาแสดงความเห็นในลักษณะนี้จึงเหมือนเป็นการย้ำเตือนให้เราตระหนักว่าประเทศกำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆระหว่างการเปลี่ยนผ่านและความท้าทายที่ยังคงรออยู่ เสียงสะท้อนจากประชาชนต่างระดับทำให้เห็นว่าคนไทยยังคงให้ความสำคัญกับผู้นำในอดีต แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความทรงจำและประสบการณ์ทางการเมืองก็ยังคงฝังอยู่ในใจของผู้คนหลายกลุ่ม บางคนมองประยุทธ์ในฐานะผู้นำที่ช่วยนำประเทศผ่านช่วงเวลาวิกฤต บางคนกลับมองว่าเขายังมีคำถามที่ต้องตอบต่อหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ไม่ว่ามุมมองจะเป็นเช่นไรข้อความเพียงไม่กี่บรรทัดของเขากลับสร้างคลื่นสะเทือนที่ลุกลามไปทั่วโซเชียลทันที นอกจากนั้นยังมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าข้อความครั้งนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของภาพลักษณ์ใหม่ที่ประยุทธ์ต้องการสร้าง ภาพลักษณ์ที่อ่อนลงเป็นกันเองและเน้นความรู้สึกร่วมกับประชาชนมากว่าการใช้อำนาจอย่างแข็งกร้าวเหมือนในอดีต หากเป็นเช่นนั้นจริงการปรับท่าทีในครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณของยุคใหม่ทางการเมือง ที่ผู้นำคนเก่ากำลังทำความเข้าใจสังคมรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีอิทธิพลต่อกระแสออนไลน์ และเป็นผู้สร้างทิศทางของความคิดเห็นสาธารณะในยุคดิจิทัล คำถามที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมคือ ประยุทธ์ต้องการบอกอะไรกับคนไทยในเวลานี้จริงๆกันแน่เขาต้องการเรียกร้องความร่วมมือ ต้องการสร้างกำลังใจหรือต้องการสื่อถึงบางสิ่งที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ แม้เขาจะไม่ได้พูดถึงการเมืองโดยตรง แต่หลายคนก็คิดไม่ได้ว่าข้อความนี้อาจเป็นการปูทาง ก่อนการเคลื่อนไหวที่ใหญ่กว่าในอนาคต สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการสื่อสารของผู้นำในอดีตคนนี้ยังคงทรงพลังพอที่จะทำให้ทั้งประเทศหันกลับมามองอีกครั้ง สุดท้ายแล้วข้อความของประยุทธ์ในครั้งนี้ได้กลายเป็นแรงกระเพื่อมสำคัญที่สะท้อนว่าการเมืองไทยยังคงเต็มไปด้วยปัจจัยที่ไม่สามารถคาดเดาได้ การปรากฏตัวเพียงครั้งเดียวของเขาทำให้หลายภาคส่วนเริ่มจับตาดูทิศทางต่อไปอย่างใกล้ชิด ว่าจะมีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหรือไม่ หรือว่าการสื่อสารในครั้งนี้เป็นเพียงการส่งต่อกำลังใจให้ประชาชนในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว สังคมที่แตกแยกหรือสถานการณ์โลกที่ผันผวนอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าความหมายที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เห็นได้ชัดคือทุกคนกำลังรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์บ้านเมืองอย่างลึกซึ้ง การเคลื่อนไหวเล็กน้อยจากบุคคลสำคัญเพียงคนเดียวสามารถสร้างคลื่นความสนใจมหาศาลได้ และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการเมืองไทยยังคงเป็นเวทีที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและน่าจับตามองตลอดเวลา ประยุทธ์อาจยังไม่ได้บอกทุกอย่างในวันนี้ แต่ผลสะเทือนของข้อความที่เขาส่งออกไปได้ถูกส่งถึงหัวใจของคนไทยจำนวนมากแล้ว และนั่นคือสิ่งที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วทั้งประเทศในเวลานี้